안녕 안녕 สวัสดีค่ะทุกคน ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับบอสเทโซนะคะ วันสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่ามันเป็น day 7แล้วนะคะทุกคนวันสุดท้ายนะคะทุกคน น่าจะมีแค่ day 7แหละ เห็นในเฟซเขาก็บอกว่ามีแค่ 7 วันนะคะ สำหรับใครที่ถามหาว่า เอ๊ะ ทำไมช่องนัดถึงไม่มีคลิปของ Day 6 ก็คือบอสของเมื่อวานนะคะ ที่เป็นชูเทนโดจินะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า เทนะคะทุกคน <laughs> คือทุกคนมันยากไป ยากอะไรขนาดนั้นน่ะ คือถ้าคุณจะทำบอสออกมาแบบนี้นะคะ เพื่อไม่เห็นให้กับพวกคอนเทนต์ end game นะคะ ให้กับคนที่มีทีมหรือว่ามีอะไร ที่เขาพร้อมเนี่ย สำหรับคนลัทธิอย่างเราที่มันไม่มีตัวมีทรัพยากรน้อยนะคะ เราก็ไม่มีทางที่จะผ่านได้เลยนะคะทุกคน คือกิจกรรมมันโอยอิทากิมากเลยนะอี นางที่มัน เป็นธีมดวงจันทร์น่ะ นั่นแหละ เพราะเวลา passive สีม่วงนะคะ มันตีมันจะ ทำให้มิตามะอีกฝ่ายไม่ทำงานนะคะ น่าจะถูกนะคะ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะคะจำไม่ได้ว่าสีอะไรเนาะ แต่ว่ามันสามารถปิดมิตามะได้ทำให้อีบอสมันไม่สวนมา คิดยังไงเอาหมาไฟมาใส่ให้บอสอะโอ้ยมันเป็นสิ่งที่แบบ ทีมอินดี้คือสูญสลายไปในพริบตานะคะทุกคน กบเลเวล1ของนัดก็ไม่สามารถต้านทานหมาไฟได้นะคะ โอเคเนาะ พูดบ่นแค่นี้พอสำหรับบอสเมื่อวานนะคะ เรามาดูบอสวันนี้ดีกว่าสำหรับบอสนางกระจกนะคะทุกคน easy บอกเลยว่า easy นะคะทุกคน ทำแต้มไปได้ถึง 24 แต้มเลยนะคะสำหรับบอสวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ คือนางก็ยืนเฉยๆให้เราตีเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ไม่เหมือนกับ ที่ผ่านมานะทุกคนสรุปบอสนะ เดี๋ยวเราค่อยไปสรุปเนาะว่าบอสตัวไหนแบบน่ารำคาญที่สุดในกิจนี้นะคะ โอเคนะคะสำหรับ challenge นะคะในส่วนของบอสวันนี้นะคะ Day 7นะคะบอสกระจกนะคะ น่าจะเลือกความเร็วในส่วนของ hard นะคะ ถ้าใครมีความเร็วที่ rune ความเร็วน้อยนะคะ ก็สามารถเลือกเป็นระดับ medium หรือ easy ได้เนาะ ก็จะเลือกเป็นเลือด 3 นะคะ พลังโจมตีก็เลือกเป็น hard นะคะ ส่วนป้องกันกับ Recovery นะคะ จะเลือกในส่วนของ Medium ค่ะ ไฟกับเวลาเดี๋ยวเรามาพูดนะคะ แล้วก็จะเลือกในส่วนของรอดชีวิต 6 ตัวนะคะ มีตัวละครซ้ำกัน 4 ตัวนะคะ แล้วก็มีตัวละคร R ทั้งหมด 4 ตัวนะคะ โอเคเนาะ ใครมีอะไรก็สามารถเลือกตามที่ตัวเองมีได้เลยนะคะ ในส่วนของนี้นะคะ คุณสามารถ นัดเคยลองทีมนี้แล้วนะคะ เนี่ยแบบนี้ ถ้าเลือกแบบนี้ผ่านเหมือนกันนะคะ ได้ 23 แต้มจำกัด 70 เทิร์นพอดี แต่เลือกแบบนี้นะคะ ไฟไม่พอ ไม่ ไฟมัน ก็พออยู่แหละ แต่ว่าเวลาเราไม่ได้นะคะ ถ้าเราเอาตรงนี้ออก เราก็จะเหลือ 23 แต่พอนั้นมาลองแบบนี้ดูได้ 24 เหมือนกันเลย แต่ว่าไอ้ส่วนเนี้ยเราจะ ตอนแรกจะออโต้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องมีเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเทคนิคมันมีอะไรนะ ก็จะเลือกเป็นแบบนี้เนาะ ใครก็ลองปรับดูนะคะว่าถ้าคะแนนใกล้เคียงแบบไหน เราจะควรเลือกแบบไหนดี อะไรแบบนี้ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคน total อยู่ที่ 130 อย่าไปคิดมาก มันให้เก็บเท่าไหร่นะ เดี๋ยวก่อนนะ มันให้เก็บ 150 นะคะ เราพลาดไป 20 นะคะ ช่างมันไม่เป็นไร ก็ได้แค่นี้ก็บุญหัวแค่ไหนแล้วนะคะสำหรับเรานะคะ เดี๋ยวก่อน อุ้ยทุกคนโหลดนานจัง save error เออรักเออใจดูเพื่อนนะซีเทแล้วนะคะ ไม่ทำแล้วสักคนนะคะทุกคน 28หรอ โอ้โห ทีมเดิมทีมมันแรกที่ทำนะคะ มาเราไปลองกันดีกว่า นี่นะคะ เหมือนเดิมกบสีเนาะ เทนงูเด็ก ถ้าเลือกคะแนนแบบนัดนะคะ ทีมแบบนั้นแล้วก็รูนแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แนะนำเป็นโอเทนงูเด็กค่ะ เพราะมันใช้ไฟแค่1นะคะ ถ้าเราสะสม stack มันครบเนาะ สตาร์ทเลย เอา auto ออกนะคะ เนี่ยเริ่มมาเราต้อง trick นี้จะมีอยู่2อย่างนะคะ ดูแถบไฟตรงนี้ กับดู stack บนหัวของเทนงูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดี๋ยวแบบไหน อันนี้ปัดได้รอบหนึ่งนะคะ เล็งที่กระจกค่ะ
山々の頂を見下ろさん。
ไม่โยน turn นะคะ ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ ไม่งั้นไฟในกบตัวแรกเราจะไม่ผ่านนะคะทุกคน เพราะว่ากบหมายเลข1เนี่ย นับไม่ได้ใส่แมวกวักนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ไฟไม่พอนะคะ เราก็ต้องเล่นไปก่อน พยายามดูไฟดู stack นะคะ ตรงเนี้ยถ้าไฟประมาณ5ดวง เทนงูสามารถเล่นได้นะคะ ก็ไปก่อน เรามี turn ค่ะทุกคน เราไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ทันนะคะ ยังไงก็ทัน ขอแค่อันนี้เฉยๆ มา อ่ะ พอนี่นะคะ รอบนี้มันจะขึ้นเป็น5เนาะ แล้วก็จะได้คายุยะพอดี โยน turn ค่ะ โยน turn เสร็จใช้เทนงูเล็งที่บอสกระจกนะคะ ปั่นรอบนี้เราจะได้ประมาณ 74 stack นะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ทำให้กับ inter fan ด้วยนะคะ เผื่อเขาฟังภาษาไทยไม่ออกเนาะ ก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะทุกคน เราดูว่าอีกตอนที่อีกบแดงเนี่ยมันจะถึงเนี่ย มันจะสามารถมีไฟพอหรือเปล่า อันนี้ ไม่แน่ใจว่าปั่นจะพอไหมทุกคน ชัวร์เนาะ เดี๋ยวเราค่อยทำ เสร็จละ ไป เรารอแถบไฟก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะเตะนะคะ เราจะไม่มีไฟพอให้กับนางกบ เดี๋ยวเราดูว่าพอถึง turn นางกบแดงแล้วมันมีไฟไหม โอเค มันมีไฟนะคะ โอเค นี่นะคะ พอถึงตรงนี้นะคะ 77% แล้วก็มี4ไฟนะคะ แล้วก็ปั่น
山々の頂を見下ろさん。
ปั่นจังหวะนี้มันจะใช้แค่1ไฟ อ่ะ โยน turn ได้ ปั่นค่ะ
大天狗の名にかけて強風を起こせ。
ปั่นเสร็จเราจะนี่ เราดูนะคะว่ามันถึงตอนกบแดงแล้วมันพอไหม โอเค ถ้าพอเสร็จกด auto เลยค่ะ จิ้มที่โอเทนงูนะคะ แล้วก็จิ้มที่บอสฮุงไคค่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเล็งพิเศษนะคะ เล็งอีฮุงไคนั่นแหละจบ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับไกด์ทีมที่นัดใช้ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะตัดเร็วนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเทคนิคอะไรแล้วนะคะ โอเคเนาะ เย้ทุกคนเห็นไหมเสร็จแล้ว easy เนาะบอสวันนี้โคตร easy เลย เลิศชอบมาก <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปดูนี้สรุปมิตามะเนาะเราไปดูก่อนว่าบอสตัวไหนน่ารำคาญที่สุดนะคะ สำหรับบอสทั้ง7วันที่นัดบอกเลยว่าน่ารำคาญก็คือ1นางเลนใช่ไหม มันจะมีเลน มีปลาทอง นางเจ้าหญิงปลาทองเนี่ยเกลียดมากเกาะหนา เจ้าหญิงปลาทองเสร็จก็จะเป็นบอส เทนงู เทนงูนี่ คือน่ารำคาญนิดหน่อยนะ แต่ว่ามันก็พอมีวิธีสู้กับมันเนาะ ในส่วนของบอสที่ยากที่สุดเลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือบอสชูเทนนะคะ เพราะมันใส่หมาไฟอะใครจะไปต้านทานหมาไฟได้ที่โต้อะไรขนาดนั้นนะคะ น่ารำคาญคือบอสหมาไฟกับนางปลาทองค่ะ น่ารำคาญสุดละ หน่อยแน่จะยากอะไรขนาดนั้น โอเคนะคะ เรามาดูบิวดีกว่าว่าเราจะจัดแบบไหน ก็จะเป็น วันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันไหม นี่ใช้ทีม 14 นี่นะคะ คางิวะ1กบ4 แล้วก็ SP โอเทนงูนะคะ ในส่วนของ damage เหมือนเดิมเป๊ะเลยค่ะทุกคนทุกคลิปเลยนะคะ
山々の頂の風景を決して忘れない。
ก็จะใส่เป็นฮาริอันนะ แล้วก็บอสนางรำ ความเร็วอยู่ที่ 133 เปอร์เซ็นต์ จะเปอร์เซ็นต์ตลอดเลยอะทุกคน 133 นะคะ ใส่เร็ว1ช่องเนาะ พอดีเป๊ะ ใครเร็วกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ลองดูเนาะ ในส่วนของกบหมายเลข1 รูนที่เร็วที่สุดใน ID ของเรานะคะ ขุนมาใส่ให้นางกบเบอร์นี้โดยเฉพาะเลยนะคะ แคโรซี่โคตรอ่อนเลยอ่ะ 128 ทุกคน ในกลุ่มนะคะ มีคน 150 นะคะ กว่า ก็คือพวกปีศาจนะคะ ความไวเป็นของปีศาจนะคะ เราจะไม่คุยกับพวกเขา อันนี้นะคะ เราใส่เป็นเร็ว1ช่องเนาะ แล้วก็ใส่เป็นแมวกวักนะคะ สำหรับกบหมายเลข2 ก็จะมีอยู่ที่ 70 ก็จะเป็น 185 นะคะ ในส่วนของความเร็ว แล้วก็เบอร์3 ใส่รุ่นแมวกวักปกติค่ะ อันนี้น่าใส่เป็นออกแท็กมาเนาะ เอาไว้ให้แม่โมะเฉยๆ ไม่ได้ถอด ก็บวกติดมา5นะคะ จะเป็น 120 เนาะ เบอร์4นะคะ วิเบอร์4ก็5เหมือนกันเหรอ อ่ะ เบอร์4ก็ใส่แมวกวักนะคะ กากๆเลยทุกคน มีบอกหลังมาติดมา5เนาะ ก็จะเป็น 120 ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ สำหรับตัวในทีมของเรานะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับบอสในกิจกรรมนี้นะคะ กิจกรรมเทสโซเนาะ หมดวันไหนอ่ะ หมดพรุ่งนี้นะคะ ใช่ปะ ใช่ๆหมดพรุ่งนี้นะคะ น่าจะหมดพรุ่งนี้เนาะ ตอนเที่ยงพอดีเป๊ะนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีกิจกรรมอะไรมาใหม่ไหม สรุปคะแนนนะคะสำหรับกิจกรรมนี้ total อยู่ที่ 130 แต้มนะคะ ก็ถือว่าดีงามอร่ามหรูอยู่นะ ก็ไม่ได้ แบบอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันก็มีบางวันที่ยากนะคะ และสำหรับเพื่อนๆล่ะคะทำได้เท่าไหร่กัน สามารถมาแชร์กันได้นะคะ โอเคเนาะ คลิปนี้ปิดดีกว่า เดี๋ยวไปก็จะพูดไร้สาระจนแบบไม่ได้ปิดคลิปสักทีนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง AJUMMAS Channel ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันที่ Facebook AjumMa Channel ด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีคำติชม หรือคอมเมนต์อะไร หรือว่าอยากจะมีการแบ่งปันทีม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะ โอเคเนาะ สำหรับ inter fan นะคะ Subscriber Inter นะคะ you comment to the problem ได้นะคะไว้ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ดีนะคะ ก็ไม่อยากจะจริตพูดเลย โอเค พอไว้แค่นี้ดีกว่า แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน อันยอง